ก็ไปเจอใบเกิด เอาไปถามแม่ เขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่หรอก
เออ
เขาก็ยังไม่รับนะ ก็บอกว่าไม่ใช่หรอก ก็เราไม่ใช่คนรวยเนาะ
ครับ
ก็พ่อแม่ก็หาเช้ากินค่ำเงี้ย
อืม
ก็แต่เราก็เรียนเรียนปกตินะ เราก็ลำบาก <laughs> เราก็ทำงานบ้านอะไรเงี้ย ก่อนไปเรียนอะไรก็ทำงานบ้านรับจ้าง
อืม
แม่ก็จะขายของ เราก็จะทำทุกอย่าง
อืม ๆ
ช่วยทุกอย่าง
อ๋อ แม่เป็นแม่ค้า
คือไม่ได้สบายแบบเด็กคนอื่นเงี้ย เราก็ต้องทำ เพราะแม่เราไม่มี แต่ก่อนแม่จะเป็นรับจ้างซักผ้า
อืม
แล้วแล้วพ่อพ่อบุญธรรมเนี่ยจะเป็นนายตรวจตั๋วรถน่ะ ตั๋วรถ
อ๋อ
สายกรุงเทพ
อืม
ก็ไม่รู้เลยว่าเราเป็นลูกบุญธรรมอะไรเงี้ยเรา
คิดว่าเราเป็นลูกแท้
ใช่
ๆ เขามาตลอด
ใช่จนมีคนพูดเงี้ย ก็คือในเก๊ะเนี่ยมันก็จะมีพวกแม่เขาเก็บแหวนพระอะไรเงี้ย เราก็ไปไขเล่นอย่างเงี้ย ก็ไปเจอใบ
อ๋อ
แต่ใบเนี้ยมันหายไปแล้ว
ไม่ได้คิดที่จะไปค้นเอกสารอะไรด้วย
ไม่ <laughs> ไม่ได้คิดเลย
เหรอ?
ใช่ มันเป็นตู้โชว์แล้วมันจะมีเก๊ะ ก็ไปเจอใบเกิด แต่นี่ใบเกิดเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเด็กหญิง แล้วก็จุดๆๆ แล้วก็แสงสุชาติ
อา
แล้วก็วันเกิด
ชื่อไม่มี
ไม่มี
อ๋อ เหรอ
แล้วก็เป็นวันเกิดเรา
งั้น งั้นแสดงว่ารู้แล้วใบเกิดนี้ของฉันแน่ ๆ
ก็ก็น่าจะใช่นะก็เอาไปถามแม่
อ๋อ
เขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่หรอก
เออ
เขาก็ยังไม่รับนะ ก็บอกว่าไม่ใช่หรอก
เพราะรักจึงไม่อยากเปิดเผย จนกระทั่งพี่รุ่งเติบโต แม่จึงยอมเอ่ยปากบอกความจริง
เขาก็บอกว่าเอ่อ แม่เราเนี่ยมาคลอดไว้ เนาะคลอดไว้แล้วก็ ก็มีคนที่นี่แหละ แต่ว่าแกคงตายแล้วแหละแก่มากแล้วอะเขาก็ติดต่อบอกว่าเนี่ยมีคน มีเด็กนะรับจ้างเลี้ยงไหมแบบว่าฝากเลี้ยงเงี้ย แต่แม่พี่บอกว่าฝากเลี้ยงไม่เอา
อ๋อ
เขาบอก ถ้าให้อะเอา เพราะว่าไม่มีลูก
แล้วยังไง เรา เราได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้ปุ๊บ แล้วเป็นไง?
ก็เราก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเคยให้ที่อยู่ไว้นะ เคยให้ที่อยู่ไว้นะ แต่นี้แม่พี่ทิ้งไป กลัวแบบว่าเราโตแล้วจะหนีไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่อยู่กับเขาอ่ะ เพราะเขารักเขาก็ไม่อยากให้เราไปไหนอ่ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ